สวัสดีครับทุกคนและทุกๆคนคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนล้างเครื่องใน เครื่องในที่ผมจะสอนล้างวันนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกพุงดำ30 กลีบไส้ บางที่อาจจะเรียกไม่เหมือนกันนะครับแต่ที่ผมเรียกเนี่ยเรียกแบบนี้เนาะก็จะมีพุงดำ30 กลีบแล้วก็ไส้ วิธีการล้างและวิธีการลวกที่ผมจะสอนคุณวันนี้เนี่ย ผมสอนเพื่อเอาไปใช้กับต้มซุปเครื่องในแบบ3จังหวัดเนาะหรือที่เรียกกันว่าต้มซุปพุงวัวแต่เวลาที่คุณทำเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณสามารถเอาไปใส่ในเกาเหลาเนื้อตุ๋นที่ผมสอนไปแล้วได้เนาะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูวิธีทำได้เลยครับ เครื่องในเนี่ยที่ผมเอามาวันนี้เนี่ยมีไส้ มี30กลีบมีดอกจอก พุงดำ ตับ ตัวนี้ก็จัดอยู่ในพุงดำนะครับอยู่ที่เดียวกันเพียงแต่อันนี้แบบไม่มีขนเนาะอันนี้แบบมีขน แนะนำ พวกเครื่องในนะครับหรือว่าวัตถุดิบที่เราใช้วันนี้อันนี้คือพุงเนาะก็จะ มีขนแบบนี้ พุงนะครับ อันนี้ก็ ติดกันกับพุงนะครับแต่มีชื่อเรียกนะครับทางเชียงใหม่หรือว่าทางภาคกลางลงไปเนี่ยจะเรียกว่าดอกจอก ตัวนี้เราเรียกว่า30กลีบเนาะ บางพื้นที่เรียกว่า30กลีบบางพื้นที่เรียกว่าสบายนางตัวนี้คือที่เอาไปทำเป็นสบายเด้งเนาะเวลาฟอกขาวแล้ว ตับ ไส้ เราจะเริ่มจากล้างพุงนะครับ ก็แบบนี้นะครับ เปิดน้ำใส่แล้วก็ ถู มันจะมีเศษขี้เศษอะไรติดเนาะเราต้องล้างออกให้หมด พุงนะครับพอเราล้างฝั่งที่เป็นขนแล้วเนี่ยพอเราหงายขึ้นมา ด้านนี้เนี่ยมันจะมี เยื่อเนาะ ที่ว่าเป็นสีดูแล้วไม่สะอาดเนี่ย เราก็จะมีดมาเลาะออก มีดนี่ทำให้คมๆนะครับ แล้วก็เลาะเอาเยื่อนั้นออกเยื่อที่ สีเหมือนขี้นั่นแหละง่ายๆเนาะ เล็มเอาตรงส่วนที่สกปรกออกแล้วก็จะแบบนี้นะครับดูนะ จากนั้น ผมจะตัดเนาะเพื่อให้ล้างง่ายๆ จากนั้นเราก็จะล้างนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมเนาะ ตรงพวกขนเนี่ยล้างให้สะอาด ตัวนี้คือดอกจอกนะครับเราก็จะล้างน้ำก่อนเนาะ แล้วคุณก็พลิกดูข้างหลัง ถ้าไม่สะอาดเราก็จะต้องเลาะเหมือนเดิมเนาะ เราก็มาเลาะนะครับแบบนี้ ขั้นตอนนี้คุณจะต้องใช้ทักษะนิดนึง มีดจะต้องคม และที่สำคัญระวังมีดบาดมือช้าได้นะครับไม่เป็นไรอย่าให้มีดบาดมือก็พอ เล็มเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะประมาณนี้จากนั้นเราจะเอาไปล้างอีกครั้งหนึ่ง ล้าง ถูให้ดีๆนะครับ ชิ้นนี้คือ30กลีบหรือ สบายนาง เราจะพลิกกลับด้านมานะครับจากนั้นเราจะเล็มตรงส่วนที่สกปรกออกเนาะ เล็มส่วนที่สกปรกออกไปแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราจะไปล้างอีกครั้งหนึ่ง เวลาที่ล้าง30กลีบเนี่ย คุณจะต้อง แหวกทีละกลีบเนาะแบบนี้ จากนั้นก็ล้างเห็นไหมมันจะมีพวกขี้ติด ตรงส่วนนี้เนี่ย บางคนเนี่ยเขาไปทำเป็นเพี้ยเนาะ ตรงนี้แหละคือเพี้ย แต่เราไม่กินนะส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่กินผมก็จะล้างออก แล้วผมก็แนะนำให้คุณล้างออกด้วย ต้องล้างทีละกลีบนะครับ แบบนี้นะครับ ล้างทีละกลีบทีละกลีบไปเลยนะครับ ตัวนี้จะล้างช้านิดนึง ต่อไปก็ไส้นะครับไส้เนี่ย เวลาที่คุณได้มาเนี่ยธรรมดาเนาะมันจะยาว วิธีง่ายๆก็คือตัด เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ล้างง่ายๆ ตัดเนี่ย ไม่ต้องให้มันสั้นเกินนะครับ ไส้นะครับ พอคุณล้างเมื่อกี้เนี่ยที่ผมล้างเนี่ยคือล้างคร่าวๆเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมา ตัดเอาตรงส่วนที่เป็นไขมันที่ติดกับไส้ออกก็คือตรงส่วนแข็งๆที่ติดกับไส้เราจะเลาะออกอีกทีนึง วิธีนะครับถ้าคุณดึงได้คุณก็ดึงก่อน ดูนะตรงส่วนนี้ที่เราจะต้องเอาออก แล้วไส้ก็จะเหลือแค่นี้นะครับ ตรงส่วนที่เราออกเนี่ย เวลาที่เราเอาไปต้มเนี่ยถ้าเราไม่เอาออกมันจะเป็นไข่ที่ต้มของเราเนาะมันไม่สวย แล้วใช้มือดึงเนี่ยจะง่ายกว่านะครับ ก็คือดึงออก ให้คุณดูนะครับชิ้นนี้เนี่ยคือชิ้นที่เราดึงออกแล้วเนาะก็จะประมาณนี้ส่วนชิ้นนี้คือ ที่ยังไม่ได้ดึง ให้ดูความต่างเนาะ พอเราเอาไขมันออกไปแล้วเนี่ยเราก็จะต้องเอามาล้างไส้นะครับจะให้ดูเทคนิคนะครับจะสอน2แบบเนาะอันนี้คือแบบง่ายๆทั่วๆไป เอาน้ำใส่เข้าไปในรูไส้แล้วก็ลูดเอา แบบนี้ ทำจนคุณดูว่าไอ้ตรงที่ออกมาตรงปลายเนี่ย ไม่มีของสกปรกแล้วเนาะก็ถือว่าใช้ได้ ดูนะแบบนี้ แล้วอีกเทคนิคหนึ่ง ต่อไปเป็น เทคนิคที่ส่วนตัวผมเองนะถ้าผมจะกิน ผมก็จะทำแบบนี้ เอาน้ำใส่เข้าไปลูดแล้ว เราจะกลับไส้ออกมา กลับไส้ก็ทำอย่างนี้ครับกลับไส้ ก็คือพลิกด้านมาเลยแล้วก็ล้าง แบบนี้นะครับเรากลับด้านไส้แล้วก็ล้าง จากนั้นก็กลับด้านคืน เรียบร้อย พอล้างทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาสะเด็ดน้ำเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาไปลวกนะครับ ส่วนนี้คือไขมันที่ผมลอกออกมาจากไส้เมื่อกี้เนาะ ทั้งไขมันจากไส้ และก็ ไอตัว สิ่งสกปรกตัวที่ติดกับขี้ที่อยู่ในพุงกับ30กลีบเนาะก็ออกมาตรงนี้ ส่วนนี้ทิ้งให้หมดนะครับ ชุดดับกลิ่นครับชุดนี้เนี่ยเราจะใช้ต้มน้ำทิ้งเนาะ ตะไคร้ ข่า น้ำส้มสายชู ใบมะกรูด เกลือแกง เริ่มต้มเครื่องใน ไฟกลาง ใส่ตะไคร้ มะกรูด ใบมะกรูด ข่า เกลือแกง น้ำส้มสายชู รอให้เดือด พอน้ำเดือดแบบนี้ อันนี้เรียกว่าเดือดพล่านนะครับ เราก็จะใส่พุงเข้าไป ผมต้มมาประมาณ 13 นาทีเนาะ ใส่พุงใส่ 30 กลีบใส่ไส้ ใส่ตับ แล้ว พอใส่ทุกอย่างแล้วเนี่ยไม่ต้องคนนะครับรอให้เดือด พอเดือดแบบนี้นะครับเราก็จะกดลงเนาะกดให้จมน้ำ เดือดมา2 นาทีนะครับ คุณจะต้องตักตับออกก่อนเนาะ เราก็จะแยกตับไป ใส่กระชอนสะเด็ดน้ำไว้ คุณดูนะครับตับก็สุกประมาณนี้ เดือดมาได้5 นาทีนะครับเราก็จะตักขึ้นทั้งหมด ตักขึ้นมาแล้วสะเด็ดน้ำไว้นะครับเดี๋ยวเราจะรอให้คลายความร้อนเนาะ เราจะเอา พุงดำตัวนี้แล้วก็ ดอกจอก และตัว30 กลีบ ไปทำให้ขาว จากนั้นนะครับวิธีจะทำให้คลายความร้อนง่ายๆเนาะเราก็มาแช่น้ำ เอาเฉพาะพวกที่เราจะต้องทำให้เป็นสีขาวนะครับพวกตับพวกไส้อะไรไม่ต้องเอามา จากนั้นเราก็จะใช้มีดขูด หรือใช้ช้อนขูด นี่แหละครับอุปกรณ์ที่เราจะใช้ขูด เครื่องในขูดขาวเนาะ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ดอกจอกก็เหมือนกันนะครับก็ใช้ช้อนขูดเอา30 กลีบ30 กลีบนะครับก็เหมือนกันใช้ช้อนขูดเอา ขูดแบบนี้นะก็ขูดไปเรื่อยๆ อันนี้คือในกรณีที่คุณไม่ได้ไปซื้อเครื่องในแบบฟอกขาวมานะที่คุณจะทำเอง ดอกจอกที่เราขูดขาว พุงที่เราขูดขาวแล้วก็30 กลีบ ที่เราขูดขาวแล้ว ถ้าการทำซุปง่ายๆไม่ง่ายอย่างที่คุณคิดทำออกมารสชาติไม่กลมกล่อมไม่ได้ดังใจ อยากได้น้ำซุปต้นตำรับแบบคนมุสลิม ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเพียงคุณเรียนคอร์ส ต้มซุปสูตรต้นตำรับสไตล์ครูลิฟ คุณจะได้เรียนทำซุปหางวัวซุปเนื้อซุปไก่ เกาเหลาไก่ตุ๋นเกาเหลาเนื้อเปื่อย สอนทำพริกดองที่ใช้ปรุงเกาเหลาอร่อยในขั้นตอนเดียว พิเศษของแถมคุณจะได้เรียนทำข้าวหมกไก่ข้าวหมกไก่แบบบิรยานี่และข้าวเนื้ออบ สอนทำเครื่องเทศสอนทำเครื่องแกงสอนทำน้ำจิ้มสำหรับข้าวหมกและข้าวเนื้ออบ เรียนจบทำเป็นทันทีคุณสามารถเอาไปเป็นอาชีพหลักหรืออาชีพเสริมหรือเอาเป็นเมนูที่เพิ่มเข้าไปในร้านของคุณได้ เรียนออนไลน์ผ่านคลิปวิดีโอในกลุ่มปิดสงสัยตรงไหน inbox มาถามผมตอบคำถามด้วยตัวเองและตลอดเวลาที่เรียนเนี่ยผมจะให้การบ้านคุณโดยให้คุณส่งใต้คลิปแล้วผมจะเป็นคนตรวจการบ้านด้วยตัวเองพร้อมกับให้คำแนะนำ สนใจสมัคร inbox เข้ามาที่เพจชารีฟคาน ดาดูเคน